โอเค มีเงินหนึ่งพันสามร้อยทำอะไรดี สวัสดีครับทุกคนอยู่ในช่องกวีพาทัวร์นะครับ ในเกม Roblox แบบ Toilet Tower Defense นะครับ ตอนนี้ผมมีเงินหนึ่งพันสามร้อยอัพ Hunter Cameraman เลยนะครับ ต่อไปตัว เมชคาเมรามันก็ตีบอสไป โอเค ก็มาเมชคาเมราแมนอัพไปขั้นหนึ่ง อัพเลเวลสอง ต่อไปก็ ทำอะไรนะ editor ก่อนก็ได้นะครับ ผมไม่ได้วัน ไอตันจะซิมูเลเจนกดไปเหมือนกันต่อไปอัพเมชเอ้ยเมชคาเมราแมน อัพเลเวลสามแล้วก็ sleeping ก็อัพซานต้า อันนี้ผมอยู่ wave สิบสี่นะครับ โอเค อัพเอ้ยเมชคาเมราแมน ไปเป็นเลเวล สี่ปะเลเวลสี่โอเค ต่อไปอัพ ซานต้าทีวีแมนให้เป็นเลเวลสองเลยนะครับ ตัวที่เหลือใช้ห้าร้อย โอเคเก่งแค่เก้าร้อยสิบหกบาท ผมอัพไปเลยดิ อัพอะไรนะ อืม คิด จะอัพซานต้าทีวีแมนให้ขึ้นไปเลเวลสามเลยนะครับ ทั้งหมดเลยสามตัว ต่อไปก็จะทำอะไรดีผมก็เลยไม่ออก
แค่ตัวอย่างนะครับทุกคน
อืม นี่แค่ตัวอย่างนะครับ ถ้าไปเล่นเองมันจะยากอย่างนี้ โอเค ตอนนี้มีเงินสองพันแล้วนะครับ อืมทำไมดีนะขอขอคิดก่อน อัพเมสคาเมราแมนให้ขึ้นเป็นเลเวลสี่เลยนะครับ โอเคมีเงินแค่แปดร้อยเก้าร้อย พันหนึ่ง อืม อัพเมสคาเมราแมนให้เลเวลตันไปครับเลเวลห้านี่แค่นี้ก็ดีขึ้นแล้ว <laughs> อันนี้สบายแล้ว ต่อไปทำอะไรต่อดี ซูม นี่คือ skin แมสเบนเดอร์กันผมเอง ทำไมแต่นี้นะ